สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
อุ้ยวันนี้พี่ปุ้ยั
ะ
บ
มีเขากวางพี่อาร์มีติดฟรุ้งฟริ้งตรงนี้ วันนี้บีก็มีคาดผมมา แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ
ค่ะ
จับตาดูดีๆนะคะ
ตึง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 อ่า
เออ โอ้โห สีสันดูปากดิ ปากแดงกว่านี้อีกได้ไหม
วันนี้ ทา glitter ด้วยนะคะ มีอะไรอวดอวดให้หมดเลยค่ะวันนี้ประหนึ่งงานวันเด็กนะคะแหมจัดเต็มกันสักนิดนึงนะคะ วันนี้ให้เข้ากับบรรยากาศค่ะ
อ้าววันนี้จะพาไปไหนครับเนี่ย
ค่ะเดี๋ยววันนี้นอกจากจะอวดของแล้วนะคะ ยังพาไปดูบรรยากาศตามจังหวัดต่างๆ ด้วยประดับประดาไฟสวยเชียวค่ะ มาดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เช้านี้กับแซนตี้บีบีนะคะ จะพาไปดูหลากหลายพื้นที่เลยค่ะ มีการประดับประดาไฟในวันคริสต์มาสนะคะอุ้ยสวยงาม โอ้โห ไม่แพ้ชาวต่างชาติกันเลยทีเดียว เดี๋ยวพื้นที่แรกไปกันที่จังหวัดตรังกันก่อนเลยนะคะ นี่ซานตาคลอสค่ะ ตัวสีแดงขนาดใหญ่นะคะท่าทางกำลังปีนป่ายขึ้นไป ยังประภาคารสูงกว่า สามสิบ เมตรค่ะ ที่เทศบาลเมืองกันตังนี่เองนะคะ ก็จัดบริเวณริมน้ำกันตังถนนรัศดาอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ เพื่อไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆทำให้มีประชาชนนะคะนำโทรศัพท์มือถือไปถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้านล่างยังประดับตกแต่งไฟนับแสนดวง พร้อมกับข้อความ Happy New Year และสวัสดีปีใหม่นั่นเองค่ะ ส่วนในเขตเทศบาลนครตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ ตกแต่งประดับประดาไฟสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ตลอดสองข้างทาง ถนนวิเศษกุลนะคะ แล้วก็ถนนพระรามหก สวยงามมากเลย ส่วนที่สี่แยกหอนาฬิกา ถนนวิเศษกุลก็ได้นำพญานาคค่ะ มาประดับตกแต่งพร้อมข้อความสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพราะว่าปีนักษัตริย์ปีหน้านั่นก็คือปีมะโรงหรือว่างูใหญ่นั่นเอง ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างมาถ่ายรูปกับอุโมงค์ไฟ แล้วก็ไฟหลากหลายสีสันกันจำนวนมากเลยนะคะโอ้โหสวยงามมากค่ะ ไปต่อกันที่พิษณุโลกนะคะ บริเวณสวนกลางเมืองพิษณุโลก ก็มีประชาชนจำนวนมากเลยนะคะ ออกมาเที่ยวชม แล้วก็ถ่ายภาพความสวยงามกับอุโมงค์ไฟประดับต้นคริสต์มาสประดับประดาไฟ ความสูง สิบห้า เมตรด้วยกันค่ะเหล่ากวางเรนเดียร์บนหิมะเทียม แล้วก็มีป้ายปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ไฟประดับอีกมากมาย ภายในงานยังประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม ดอกไม้สวยงามนับหมื่นดอกค่ะ ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายเชียวค่ะ อย่างเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอากาศหนาวเย็นมากนะคะ ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว เมืองพิษณุโลกอย่างสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ปิดท้ายด้วยสีสันแบบไทยๆกันบ้างค่ะ นี่ เป็นกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ สิบสอง อบต.นะคะของเทศบาลอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นการเชื่อมความสามัคคีไฮไลท์อยู่ที่ขบวนแห่ของแต่ละอบต.เนี่ยแหละค่ะที่จัดขบวนแห่ด้วยความคิดสร้างสรรค์กันแบบนี้เลยนะคะสะท้อนของดีของแต่ละท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่คนขายลอตเตอรี่นี่มาเป็นแผงแบบนี้ของอบต.ห้วยแคนเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านจำนวนมากเร่ขายลอตเตอรี่สร้างรายได้เสริมกันไปนะคะส่วนที่เด็ดที่สุดค่ะเห็นแล้วต้องหิวแน่นอนนั่นก็คือขบวนแห่ไก่ย่าง นี่นะนี่ย่างไก่กันหลังกระบะแบบนี้เลยของอบต.ห้วยแถลงนะคะซึ่งไก่ย่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าขึ้นชื่อของดีของตำบลก็มีการนำเตาถ่านใส่ท้ายรถแล้วก็มาย่างกันแบบนี้นะคะแล้วก็มีพี่นางรำถือไก่โชว์กันแบบนี้นะย่างไปเต้นไปด้านล่างก็มีขบวนแห่ส้มตำข้าวเหนียวแม่ค้าหาบเร่ควงคกควงสากแดนกระจายสร้างความสนุกสนานท่ามกลางลมหนาวกันเลยจริงๆนะคะต้องบอกว่าสภาพอากาศช่วงนี้เหมาะมากๆกับการจัดงานนะบรรยากาศเป็นใจมากๆเลยนะคะอย่างในวันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็ยังอยู่ในช่วงการประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะว่าหลายพื้นที่จะมีอากาศหนาวเย็นอย่างพื้นที่กรุงเทพมหานครเองวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะขณะที่พื้นที่ภาคเหนือวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสอง องศาอีสานหนาวสุดเลยค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียสขณะที่พื้นที่ภาคใต้เองนะคะก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าปกติภาคใต้จะรู้สึกว่าเจอแต่ฝนแต่ปีนี้คุณผู้ชมค่ะปลายปีแบบนี้พื้นที่ภาคใต้เองก็มีโอกาสเจอลมหนาวนะคะอย่างบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาแล้วก็เจอฝนได้ในคราวเดียวกันเพราะฉะนั้นคริสต์มาสนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะด้วยความห่วงใยจากแซนตี้บีบีค่ะ
อื้อหือ <laughs> แม่พูดถึง ภาคใต้พี่รัตนาพรใน
ค่ะ
CH7HD News YouTube บอกว่าชุมพรไม่หนาวค่ะ
ค่ะ
เหรอค
เออ
จ
ะ
แต่แต่มีกระบี่บอกว่า
ริง
ตอนนี้กระบี่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
อ่าตอนนี้ตอนนี้ภาคใต้จะมีลมเย็นๆลม
อุบลสิบเจ็ดองศา
ค่ะ
เย็นๆแต่ว่าหลักๆก็จะมีฝนอย่างนี้นะ
ฮะ
ใช
คะ
่
เชียงใหม่ สิบหก องศาจ้ะ
อุ้ย
โอ้
โอ้โหหนาวแย่เลยอ่ะ
โฮ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของความหนาวเนี่ยนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเราจะหนาวถึงวันที่ ยี่สิบหก หลังจากนั้นก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นนะอ่าเพราะฉะนั้นเตรียมร่างกายไว้ให้พร้อมด้วยนะคะอ่ะว่าแต่วันนี้เนี่ยหลายพื้นที่นะโรงเรียนหลายโรงเรียนจัดงาน
อา ค่ะ
ครับ
คริสต์มาสนะคะว่าแล้วบีก็จะขอยืมชุดต่อเลยแล้วกันนะคะทีมงานค่ะไปงานโรงเรียนลูกค่ะ
ไปงานโรงเรียนลูกเหรอคะ <laughs> อา เดี๋ยวเจอบีอีกครั้งหนึ่ง บีคลายทุกข์นะคะ
ได้เลยค่ะเจอกันนะคัะ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ